โน้มโน้มลงตูดโน้มลงตูด ม้วนม้วนม้วนอย่างเดียวเลยพุทธม้วนอย่างเดียวม้วนอย่างเดียวอย่าดึงม้วนอย่างเดียวม้วนอย่างเดียวม้วนอย่างเดียว ม้วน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  ม้วนอย่างเดียว อย่าไปยุ่ง อย่าไปยุ่ง
หมุนหมุนหมุน ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
ใจเย็นตั้งไว้ตั้งไว้
หมุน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 
หมุนพุทธหมุนอย่างเดียว
มาดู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 
หมุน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  น้าแนนถอยมาเลยน้าแนน น้าแนนหลบมาน้าแนนหลบมา
พี่แนนพี่แนนพี่แนนหลบ
หลบมาเลยหลบมาเลย
หมุนหมุนหมุน หมุน
เดียวคนเดียวคนเดียว
หมุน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  หมุนไม่ต้องตามหมุนอย่างเดียวหมุน
หมุนหมุนอย่างเดียว
หมุนอีกหมุน หมุนหมุน
กูหมดแล้วมันบอกงี้กูหมด
ใจเย็น
พี่แปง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 ออกมาปล่อยน้องไม่เป็นไรหรอก
ไม่เป็นไร
นั่งบุญนั่งอย่างเดียวเลยพี่แปงพี่แปงอย่าไปดึงอย่าไปดึงพี่แปง
อย่างเดียวหมุนตึงอย่างเดียว
ผมไม่ดึงเขา
ปล่อยปล่อยปล่อยนั่งบูดบูดบูดนั่งเองนั่ง ไหวไหวไหว
โอ้ใจเย็นแค่นี้หมุนหมุนหมุน
คนเดียวเฮ้ย
หมุนหมุน
just like this.
เออ
โถมหลังอ่ะ
เออ
พี่แปงลบพี่แปงลบให้เขาโถมได้เออไม่ต้องดึง
Just
เออนั่งอย่างนั้นแหละนั่งอย่างนั้นแหละ
หมุนหมุนเออ
Go down.
เออ
พี่แปงพี่แปงน้องไม่ตกหรอกปล่อยไปปล่อยไป
มันลงไม่สุด มันลงไม่สุด ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงหมุนไปเรื่อยๆวุฒใจเย็นอยู่แล้ว
มันได้อยู่แล้ว
ไม่ไหวแล้วอ่ะ
ไม่ไหวอะไรยืนเฉยๆนี่มันไปก็ปล่อย
บูดเอ้ยบูดเอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
จบจบจบ
เตรียมหมุนนะเตรียมหมุนนะหมุนหมุนหมุนบุดหมุนนิดนึง บุดหมุนนิดนึง
จบจบ
หมุนบุดหมุนบุดหมุน บุดหมุน อย่างงัดอย่างงัดหมุนหมุนอย่างงัด หมุนบุดแค่หมุน
มันน้ำลึกแล้วเราไม่ต้องรีบ
อย่างงัดไม่ไหวอะไรเล่า
น้ำลึกแล้ว
ตั้งคันตั้ง คัน ตั้งคัน ตั้งคันไว้ ตั้งคันไว้
มุดสู้ไว้
ตั้งคันไว้
เหนื่อยก็พัก
วนเรือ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 
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
ตั้งคันไว้นิดเดียว
เหนื่อยก็พัก
อีก10 เมตรเอง
มาแล้ว
10 เมตรเอง10 เมตรเอง
ตั้งคันไว้ตั้งคันไว้พุทธ
นั่ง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 
ตั้งคันไว้
กำลังใจเยอะชิบหาย
ตั้งคันไว้
เออไม่ต้องเก่งไม่ต้องเก่ง
มันก็หมดเหมือนกันบูธอย่าไปกลัวมัน เอา
มุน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 
เดี๋ยวคนหลอกก็สู้ปากอย่างนี้นี่เองคนหลอกก็สู้ปากอย่างนี้นี่เอง
หมุนหมุนหมุน
5 เมตรอีก5 เมตรอีก5 เมตร เห็นตัวแล้วไอ้มุดอีกนิดเดียว มุดเห็นแล้ว อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
ช่วยอยู่มุมมันช่วยอยู่เราหมุนอย่างเดียว
โอ้ตัวใหญ่เว้ยตัวใหญ่เว้ย
ตั้งคัน
เห็นแล้วเห็นแล้ว มุดตัวนี้มึงรอคอยมา3 วันแล้วมึง
ใจเย็นวุฒิค่อยๆหมุนหมุนตึงอย่างเดียวพอ หมุนตึงอย่างเดียวพอหมุนตึงอย่างเดียว หมุนตึงอย่างเดียวหมุนตึงอย่างเดียวหมุนหมุนหมุน
กันแล้วกันแล้วกันแล้ว
มันอยู่แล้ว
หมุนอยู่แล้ว
กันแล้ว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 
อยู่แล้ว
เจ็บแค่
40 กว่าตัวเนี้ย
40 40
ตัวนี้ 40
มาแล้วเว้ยวุฒินิดเดียวนิดเดียวเห็นแล้ว
มุดมึง
ชีวิตนี้จะตายก็40
ช้าๆ
2
โลเว้ย
พี่วุฒิ
เมตรอีก2 เมตร
พี่ยังไม่เคยได้เลยพี่ตกปลามาทั้งชีวิต
โยกอีก8 ที โยกอีก8 ที
หมุนหมุนหมุน
สองสอง
นั่งอีก 2 ทีปลาขึ้นแล้ว
หลบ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 ให้สวิงช้อนหลบหน่อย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 หลบหลบหลบ
leader มาแล้ว leader มาแล้ว
ลงไว้สุด
หลบ
leader มาแล้ว leader มาแล้ว
หลบหลบ
ปั๊ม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 
หมุนหมุนหมุน
leader มาแล้ว leader มาแล้ว
สองรอบมาแล้วจริงๆ
สองทีบุตร อีกทีหนึ่งบุตร อีกทีหนึ่ง
โอเค
อีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่ง
เหลือแค่ท้องแล้ว
ถอยหลังถอยหลังมาถอยหลังมา
ปล่อย
จบจบ
จบแล้ว
เฮ้ยมันยืนไม่ไหวแล้วมันยืนไม่ไหวแล้ว
โอ้ยปล่อยปล่อยปล่อย
เยี่ยใหญ่สุด
จบแล้วจบแล้วจบแล้ว
มันยืนไม่ไหวแล้วใจเย็นใจเย็น
ให้มันนั่งก่อนให้มันนั่งก่อนพี่กิตพี่แปงพี่แปงจับมันนั่งก่อน
น้ำมาน้ำมา
เอานะ
ดูหน้าตากำลังเฮีย
สลับเมตรหน่อยดิ พี่อาร์ตในกระเป๋าผมด้านบนซิปบนนะครับมีตลับเมตรนะครับ ตลับเมตรสีขาวอะครับ
โดนแน่
อะไรอะไร
ล้างเลย จะได้วะ
เฮ้ยโทรศัพท์อยู่เปล่า
อย่าเพิ่งใจเย็น
มีเปล่าพี่อาร์ต
เดี๋ยวส่งเลยผมส่งได้
อะไร
จอดน้องผม
อ๋อ
จอด
มีเปล่าพี่อาร์ต โอเคโอเค
กระเป๋าไหนวะ กระเป๋าไหนวะ
ไปนั่งนู่นไม่ต้องออกแรงอะไรมากไปนั่งนู่น
ขอดูเทปขอดูเทปหน่อย
กระเป๋ากล้องในกูเป็นที่เหยียบตลอด
ได้เอาโทรศัพท์พี่ก็ได้มั้ง
เฮ้ยส่งให้เลย
พี่แนนโทรศัพท์ผมก็ได้
กล้องหลังสุดครับ
โทรศัพท์ผมโทรศัพท์ผม โทรศัพท์ผมสีขาวข้างหลังอะข้างหลังพี่อะ
Number 1 2 3 โอเค
แม่งเกือบ100ไว้น้อง
ใช่ครับ
เกือบ100ครับ
เหลือกูกับไต
โทษพี่โอเค good Mohammed.
Here, how much?
About 99. Very close. Good number. 100. We give 100.
ไม่ต้องอุ้มนอนถ่ายเลยนอนถ่ายนอนถ่ายนอนถ่ายก่อนท่าหนึ่ง
มันไม่ได้แล้วมันไล่ไป
นอนถ่ายก่อนนอนถ่าย ไปนั่งขึ้นไปนั่ง
โอ้
ไอ้ท่าใหม่ว่ะ
ลูกนี้ไปปัตตานีไม่ได้เนี่ยจบข่าวเลยเนี่ย
จูบเลยจูบเลยโอ้ยนี่
Wait, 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 wait. Wait, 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 wait,
wait, wait, wait, wait. แม่งตัวเล็กได้เปรียบว่ะถ่ายรูป
แม่งมาเบลอเลย นี่พี่กิตถ่ายนี่ไปเหลือ10 โล
โอ้โมเมนต์โก้
โอเค
Alright, let's go.
ลุกลุกลุกเดี๋ยวเขาอุ้มให้ลุกมาเดี๋ยวเขาอุ้มให้ลุกเลยเดี๋ยวเขาอุ้มให้
ออกเว้ย นั่งนั่งนั่ง
Water, water, water in the fish. Little bit, little bit. Yeah.
น้องเล็กโดนแล้วนะครับน้องเล็กโดนแล้วนะครับดูหน้าดิครับ
อาจารย์6คนอาจารย์6คนครับตัวนี้
เกือบไม่รอด
ลองไม่ไหวได้ไง
จัมโบ้นะเอามือ
มีเงาอ่ะ
ปลาจัมโบ้
นิ้วเดียว
นี่ปลาจัมโบ้นะ
ดันไว้ดันไว้ดันไว้ดันหลังไว้
ด้านหลังแม่งเดียว
ดันหลังไว้
นี่ดิก้อนแล้วนี่เดี๋ยวมีบานดาว
เลื่อนแสงเลื่อนแสงเลี้ยวสิ
เดี๋ยวตบเดี๋ยวตบ
เดี๋ยวช้างไอ้เหี้ยเดี๋ยว
ตบเดี๋ยวตบตั้งใจฟังเว้ยเดี๋ยวมันตบตัวเว้ย
นี่
มองกล้องนี้ก่อนมองกล้องนี้ก่อนนะ
มองกล้องก่อนมองกล้องก่อนกล้องดับ
กล้องนี้พุทธ
อย่านะอย่านะ
เรียงทางซ้ายอย่าเพิ่ง
บุญปอก
head up head up
เอาขายกหน่อยขายกหน่อยดีดีดูดีดูดี
ปลามันเล็กต้องไป
แป๊บนึงนะ
คู่รักคู่รัก100 เซนพอดีเลยนะครับ100 เซนพอดีเลย
100 เซนนึงเหรอ
จัมโบ้
ของพี่อาร์ตแล้วเนี่ย106
ใช่
เฮ้ยแค่นี้ก็ใหญ่สุดแล้ว
ดูเทียบกับตัวมันดิ
เฮ้ยโคตรใหญ่อ่ะไอ้ดูเก๊กหล่อด้วยบั่นไส้ว่ะ
Head up head up
ยกหางขึ้น
เฮ้ยทำไมปากสั่นวะอย่าปากสั่นดิ
กรุ๊ป
หลังสุดเลย
ขอรูปนะขอรูปนะ
กบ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 
เดี๋ยวเขาให้บุ๊คมันถ่าย
ถ่ายเดียวกันถ่ายเดียวกันถ่ายเดียว
He can stand with the fish.
You understand?
อุ้มไหวไหม
อุ้มไหวเปล่า
อุ้มไหวเปล่า
อุ้มไหวอุ้ม
ยืนก่อนยืนเขาให้อุ้ม
ยืน
ไป
Stand up stand up stand up.
ยกเลยลุกเลย
You hold for him first.
อุ้มนี่อุ้มนี่บุดบุดบุด
อุ้มนี่อุ้มนี่
อุ้มอุ้ม
เอามือมาใต้ตูดนี่มือมาใต้ตูดนี่
ไปละ
เดินมาข้างหน้าหน่อยเดินมาข้างหน้าหน่อย
มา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 
ข้างหน้าหน่อย
Okay group
กูจะได้เข้าแพ็คหลัง
เดินมาข้างหน้าหน่อยเอาอยู่ตรงนี้ได้
Touch here. Hold
หกเอาหกเพื่อนให้มันหน่อย
ช่วยมันถือช่วยมันถือ
ช่วยถือหัวหน่อย
เออสรุปมันไม่ถืออะไรเลย
เอ้หมูลูกกระบอก
เร็วดิเร็วดิ
ไหนเอา
มันจะตายอยู่แล้ว เฮ้ยโอเค
เฮ้ย โอเค
โก้
ปล่อยให้ปล่อยเองให้ปล่อยเอง
วันโจ้เจ้